สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักก็กลับมาพบกับดิฉันนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชมพูนุช เผื่อนพิภพ อาจารย์ประจำจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร จากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ก็กลับมานะคะ พบกับรู้ไว้ใช่ว่าจุลชีววิทยาทางอาหารบายครูชมบี ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะของ การตรวจวิเคราะห์อาหารปลอดภัยจากจุลินทรีย์ โดยในส่วนของอาหารต่างๆแล้วนะคะ ที่เราบริโภคกันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยกว่าที่จะได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางขายกันอยู่นะคะ ก็ต้องมีกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกนะคะ วัตถุดิบมาใช้ในกระบวนการแปรรูป มาใช้ในกระบวนการเก็บรักษา มาใช้ในกระบวนการ ขนส่งต่างๆนะคะ ตรวจสอบ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะต้อง มีการ ทำประกอบกันนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์อาหารนั้นเนี่ย เหมาะต่อการนำมาบริโภค ของผู้บริโภคนี้เนี่ยอาจจะ สะดวกนะคะต่อการนำมาบริโภค แต่ว่าในขั้นตอนของการรับประกันนะคะว่าอาหารนั้นเนี่ยเหมาะต่อการบริโภคเนี่ยก็ไม่ใช่วิธีการที่ ง่ายเลยนะคะ เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลา ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่า สุขภาพของเรานะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในหลายๆหน่วยงานนะคะ ทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกนะคะ ก็ ให้ความห่วงใยในสุขภาพของผู้บริโภคนะคะ เป็นหลักสำคัญ อย่างในส่วนขององค์การอนามัยโลกนะคะ หรือ WHO เนี่ยเขาก็นิยามไว้ว่าโรคใดก็ได้นะคะ ที่เกิดจากการติดเชื้อหรือสารพิษที่มีอยู่ในธรรมชาติ ที่มีสาเหตุจากการรับประทานอาหารและน้ำเป็นสื่อ อันนี้เนี่ยหมายถึงในส่วนของ โรคนะคะ ที่เกิดจากการบริโภคของอาหาร นะคะ ซึ่ง อาหารเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ ทานหลากหลายนะคะ มีทั้งอาหารที่ เป็นในกลุ่มของอาหาร ก็จริงๆก็จัดหมวดเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกลุ่มอาหารคาวนะคะ อาหารหวาน หรือว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีในรูปแบบต่างๆหลากหลาย มีทั้งในรูปของเครื่องดื่ม ขนม นะคะก็เป็น สิ่งที่เราเนี่ยต้อง บริโภคอยู่ ตลอดการดำรงชีวิตของเราอยู่แล้วนะคะดังนั้นเราก็จะเห็นเลยว่า ในส่วนของ หน่วยงานระดับโลกเนี่ยก็ให้ความสนใจอยู่ ซึ่งนะคะก็ จะต้องมีกระบวนการนะคะในการที่จะทำให้ โรคต่างๆเหล่านี้เนี่ย ไม่เกิดกับผู้บริโภค ซึ่งวิธีการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็เมื่อทำออกมาแล้วนะคะอาหารที่ได้นั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่ในรูปของอาหารปลอดภัย อาหารปลอดภัยนะคะก็คือจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำให้ผู้บริโภคไม่ได้รับอันตรายจากการบริโภคอาหารเหล่านั้น ต้องไม่ได้รับโรคนะคะ จากการติดเชื้อหรือสารพิษนะคะที่มีมาจากอาหารนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของ ความหมายหลักๆเลยนะคะของอาหารปลอดภัยที่เป็นใจสำคัญ ในอุตสาหกรรมอาหารนะคะก็จะมีการตั้งข้อกำหนด นะคะโดยก็เน้นไปที่เรื่องของจุลินทรีย์นะคะเพราะว่า ข้อกำหนดที่มีความเกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์เนี่ยมันจะมีผลต่อความปลอดภัยนะคะการเก็บรักษาของอาหาร จะเก็บรักษาอาหารได้ระยะเวลาสั้นหรือระยะเวลานานนะคะก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนของจุลินทรีย์เป็นหลัก แต่ก็ไม่ใช่แค่เรื่องของจุลินทรีย์นะคะยังมีเรื่องของ ในส่วนอื่นๆอีกนะคะการเกิดการเปลี่ยนแปลงปฏิกิริยาทางเคมีนะคะต่างๆก็มีผลด้วยเช่นเดียวกัน รวมไปถึงการบ่งชี้สุขลักษณะ แล้วก็เรื่องของการป้องกันการสูญเสียของผู้ผลิต นะคะอันนี้เนี่ยก็มี หลายวัตถุประสงค์นะคะที่มา รวมกันนะคะเพื่อที่จะใช้เป็นการตั้งข้อกำหนดทางด้านจุลินทรีย์ เพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าอาหารเน่าเสียแล้วก็ทำการทิ้งไปนะคะอันนี้เนี่ยมีผล ทั้งต่อเรื่องของการ ทำความรู้ความเข้าใจนะคะในการบริโภคเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ย มีหลากหลายระดับนะคะอาจจะไม่ได้มีในระดับที่สามารถที่จะซื้อนะคะผลิตภัณฑ์ที่มีความมั่นใจในความปลอดภัยทางด้าน จุลินทรีย์หรืออื่นๆเนี่ยในอาหารเนี่ยได้ในทุกๆมื้อนะคะในบางมื้อเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของ ความเสี่ยงนะคะหรือในบางมื้อเนี่ยก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการที่ต้องใช้ วิจารณญาณในการตัดสินนะคะถึงการบริโภคอาหารในที่อยู่ตรงหน้านั้นๆนะคะ แล้วเขามีในส่วนของ ทำเป็นเหมือนเครื่องหมายนะคะบอกผู้บริโภคเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะคะในการเลือกบริโภคอาหารปลอดภัย ก็อย่างที่บอกนะคะก็มีทั้งระดับในประเทศนะคะระดับ ทั่วโลกระดับสากลนะคะให้เราเห็นเยอะแยะมากมายนะคะอย่างของเราเนี่ยคุ้นเคยกันนะคะเราก็มีในเรื่องของอย.นะคะหรือว่าเครื่องหมายอย.นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ อาหารปลอดภัยนะคะในกลุ่มของอาหารสตรีทฟู้ดเราก็จะเห็นนะคะมี เครื่องหมายนะคะรับรองหรือการันตีคุณภาพอาหารเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ รูปแบบของมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะคะ GMP ISO HACCP นะคะก็ รับประกันนะคะในส่วนของคุณภาพของอาหาร แต่ก็ในบางครั้งนะคะเราก็ต้องนอกจากดูเครื่องหมายตรงนี้แล้วนะคะเราก็อาจจะต้องดู องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยประกอบด้วยนะคะเพราะว่าก็มีช่องทางนะคะของผู้ผลิตเนี่ยในการพลิกแพลงนะคะของ การที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ย เข้าใจสับสนนะคะระหว่างอาหารที่ไม่เหมาะต่อการบริโภคนะคะหรือว่าอาหารที่บริโภคได้แต่ว่า มีลักษณะที่ไม่ดีต่อสุขภาพมากนักนะคะอันนี้เนี่ยก็เราต้องใช้วิจารณญาณหลายๆอย่างประกอบนะคะบางครั้งเครื่องหมายเนี่ยก็อาจจะเป็นเครื่องหมายการค้าที่ ปลอมแปลงขึ้นมาหรือเปล่านะคะอันนี้เนี่ยเราก็จะต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกเพื่อให้ได้อาหารปลอดภัยต่อการบริโภคของเราอย่างแท้จริงค่ะ